โอ้เกือบเปิดโปรแกรมอัดไม่ทัน เอาละครับ สวัสดีผู้ชมนะครับอยู่ในเกม Minecraft Build Battle นะครับ อยู่กันในโจทย์ที่มีสร้าง cupcake นะครับผมนั่นคือเค้กนั่นเอง เรามาทำเค้กกันดีกว่า เค้กก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม นะครับ ใส่ไป เอาประมาณไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เอาแบบพอดีพองาม <laughs> โอ้โห เกือบกดโปรแกรมอัดไม่ทัน โหกำลังจะเล่นเลยแม่งเริ่มโคตรเร็ว ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย มา เราขอมาใส่ปูฐานครับผม เฮ้ย เราไม่ต้องปูฐาน เออ เราปิดตรงนี้เลย มันจะได้ไม่ต้องใช้บล็อกเยอะนะครับ ใส่ไป อุ้ย ก็บินได้นี่หว่า โห จะเดินอะไรตั้ง เราเอาเค้กไม่ต้องใหญ่มาก เอาสูง สูงมานี่พอ เค้ก cupcake ใช่ไหมครับ cupcake เอาเค้กได้ไหม น่าจะได้แหละ มา ตัดทั้งมุมออก อาจจะรีบๆนิดนึง เพราะว่าอยากรีบนะครับผม <laughs> แล้วกูจะพูดทำไม <laughs> มา แล้วก็ทำการข้างหน้าข้างบนไม่ต้องปิดนะครับ เอาเป็นใส่สีแดง เป็นหน้าเค้กแล้วกัน โอเค ใส่ตรงนี้ด้วย ใส่ไป เสร็จแล้วใส่นี่ต่อ อุ้ย กูจะไปลบทำไมวะเนี่ย มือลวน มือลวน รีบๆนิดหนึ่งนะ เพราะว่าอยากจะให้มันมีเวลาพอที่จะตกแต่ง มา เอาใส่ไป อย่างนี้ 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 ปิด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  โอ้โห ปิดแล้วเนี่ย มือลน <laughs> มา ดูดิ เฮ้ย แจมแจมอ้าว <laughs> แล้วก็ลืมทำตรงนี้ โอ้โห ไม่ได้ถามสุขภาพสักคำนะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเค้กที่แบบเยอะออกมาครับ โอ้โห อย่างนี้ก็สวยสิอ่าฮ่าฮ่าฮ่าแต่กูจะได้ที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับผม อ่า เราต้องทำดีๆนะครับ อืม ใส่ไปอย่างนี้ อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ เอ้ย เหลืออีกด้านหนึ่ง เค้กเราจะต้องที่หนึ่งให้ได้ หลังจาก part ที่แล้วใช่ไหมวะ part สิบสี่นะครับ ได้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าได้ฟลุกหรือได้จริง <laughs> เฮ้ย เออ ตกแต่งด้านบน ด้านบนจะต้องมีแบบ เออ สีขาวๆนิดหนึ่งนะ อย่างนี้ โอเค เฮ้ย อุ้ย อื้อหือ กูจะลบอะไรวะเนี่ย ทำให้มันถูกดิวะ มาตรงนี้ก็ใส่ ใส่ไป ใส่ไป เฮ้ย เฮ้ย มันได้ว่ะ อย่างนี้ก็ได้ว่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ได้แล้ว <laughs> ว่ามันไม่ได้แล้ว แล้วปิด ปิดไปก่อนครับ คือมันตรงนี้มันต้องทำให้มันมีเท่าๆกันนะครับ ปิดไว้ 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 ดูกันดิ อืม เราจะต้องทำเป็น เฮ้ย อ๋อ เออ ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บ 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 ทำแบบไม่ได้กะอะไรเลยเนี่ย ถ้า ถ้า fail ก็ fail ครับ เหลือหนึ่งนาทีเท่านั้น ดูข้างใน ข้างในไม่คนลง โอเค ดูดิ เอ้ย เติมตรงนี้นิดหน่อยครับ ช่องตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ ใส่ไป ดูดิ แจ่มละ แจ่มละ พร้อมกับเติม สี สีแดงตรงนี้ครับ เค้กผมมีแต่สีแดงนะฮะ สีแดงตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมแม่ง <laughs> ลักษณะคล้ายๆ YouTube โล YouTube อันหนึ่ง เค้ก เค้ก แล้วก็เติม อ่า เขาเรียกว่า สีสันนิดนึงนะครับผม สี่มุม สี่มุม เป็นเหมือน อ่า อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อันเนี้ย เชอร์รี่ครับ เชอร์รี่ เออ ปลั๊กไฟ เออ เค้ก เค้กต้องมีเทียน ใช่ เค้กต้องมีเทียน <laughs> มาครับ เฮ้ย อีกสิบห้าวิเท่านั้น อุ้ย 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 ใส่แค่นี้พอ แค่นี้พอ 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 แค่นี้ เสร็จแล้ว ที่เท่าไหร่วะ <laughs> มา ผลโหวต อือหือ อันนี้สวยครับผม เอาโอเคแล้วกัน ถือว่าพอใช้ได้อยู่ นะ พอใช้ได้ พอใช้ได้ สอง หนึ่ง ปิง อันต่อไป อันนี้อะไรวะ เฮ้ย อันนี้ก็สวย สวย สวย โอเคแล้วกัน แต่ยังไม่สวยพอนะครับ <laughs> พูดเหมือนของตัวเองจะสวยนะครับ จริงๆแม่งไม่ได้หรอก นะ ทำใจไว้ก่อนครึ่งเปอร์เซ็นต์ในการ อุ้ย อันนี้อะไรครับผม อุ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย แต่คือมันเป็นแนวนอน เอาเป็น โอเคก็แล้วกัน โอเคก็ยังดีนะครับ อุ้ย แล้วอันนี้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับที่สุด โอเคแล้วกัน ยังมี ยังแบบ ยังมีศิลปะ นะครับ โอ้ คนต่อไป โอ้โห cupcake อืม มา คุณนึกว่าคัพโจ๊ก <laughs> มา เอ้ย ก็ได้อยู่นะ โอเค โอเค โหวตโอเคอย่างเดียวครับผม โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย เอาโอเคไปแล้วกัน มองไม่ออกเลยเป็น cupcake อ๋อ เออ cupcake จะเป็นแบบ มันเล็กๆอ่ะ คือแต่ผมทำเป็นเค้กเลยไง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ มันก็เป็น เอ่อ ไม่เป็นไรครับผม โอ้ลีชีตอันนี้แม่งสวยว่ะ เฮ้ย มีป้าย มีป้าย อะไรวะ อย่าบังดิวะ อ๋อ ขาย โอเคเลยครับผม เฮ้ย กูดเลยเอ้ย epic good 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 เออ โอ้ไปเลือก epic เฉย เฮ้ย เยส มีเชอรี่ด้วยครับ ถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะได้เท่าเทียมกันหน่อยนะครับ ให้โอเค ถือว่าก็ทำมานะครับ ดู ดู ดูแป๊บ เอ้ย แต่เชอรี่สวยป่ะ เยส SunFes Overload เอาไปเลย <laughs> ดูจากสภาพไม่ ไม่น่าได้ เอาไปโหวตของตัวเองอีก <laughs> คนมอง เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย คุณนึกว่า อะไรวะเนี่ย โอ้ย อันนี้ครับผมก็สวยใช้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วกัน แล้วไงต่อ สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค winner คนนี้นะครับ เราได้ที่ ไอ้เหี้ย กูว่ากูทำสวยแล้วนะ ร้องไห้แป๊บ ครั้งที่แล้วแม่งได้ที่หนึ่ง ครั้งนี้แม่งเติมศูนย์มาได้ที่สิบเลย โอ้โห กูควรจะดีใจไหมเนี่ย นะครับ ไว้เจอใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมวันนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเพื่อนๆ ให้ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยครับ ดูคนเดียวแม่งเหงานะครับ กด Subscribe ด้วยนะ ที่สิบครั้งหน้าจะเอาที่หนึ่งให้ได้ We are the champion ไปละ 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 ไปละ